ดรมีวิธีที่จะทำให้เราหยุดคิดวนไหมอะ
คือมันก็มีมันก็มีหลายวิธีที่จะใช้ได้ วิธีแรกเนี่ยอาจจะต้องให้คำจำกัดความเลยว่า เดี๋ยวก่อนนะนี่เรากำลังรู้สึกอะไร เอาซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเองไม่พอซื่อกับตัวเองด้วยนะว่า
อือฮึ
เอออันนี้เรากลัว หรือเราเกรง หรือเราวิตก หรือมันคืออะไร คือบางทีเนี่ยคำว่า overthinking มันใหญ่มาก แค่ฟังแล้วมันก็ใหญ่ๆแล้วนะคุณอ้อม
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเราเราแยกเราเราแบบว่าอ่า break it down อะ
อืม
ย่อยมันอะ
ค่ะ
จริงๆ เราอาจจะแค่กลัว ไม่ใช่แค่กลัวนะคะ แต่หมายความว่าเราอาจจะมีแค่หนึ่งอารมณ์
ค่ะ อากาศ อ๋อ ค่ะ
คือคำว่ากลัว
ค่ะ
แล้วเราก็ไปดิวกับไอ้คำว่ากลัวเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ย่อยมันออกมา เราอาจจะมีทั้งกลัว
อา
กังวลเหนื่อย
อา อา
ไม่มีวะไม่มีการวางแผน กลัวคนนั้นมาไม่ทัน กลัวคนนี้ไม่ใช่
อ๋อ
อืม
คือมันดูสะเปะสะปะ มันมีความหลากหลายของหลาย ๆ อย่าง คือพอมันมีชุดข้อมูลที่เยอะ
อืม
แล้วก็มีอารมณ์หรือว่าคิดกังวลไปเยอะ มันก็เอามาใส่ แต่ถ้าเราหาเส้นได้ว่าจริง ๆ แล้วเราซื่อสัตย์กับมันว่า เรากำลังรู้สึกกลัว
ใช่
แล้วเราจะได้รู้ว่ากลัวอะไร
อะไร ต่อไปเราก็ไปดิวกับแค่ความกลัว
อ๋อ
ทีนี้พอเราดิวกับความกลัวปุ๊บ
อ๋อ
เราสามารถวางแผนได้อ่ะแล้วเราจะวางแผนยังไง
ค่ะ
แผน A อ่ะแล้วทำไมไม่เกิดขึ้นอ่ะแผน B แต่เรา
ค่ะ
based on ความรู้สึกจริงๆของเราคือว่าเรากลัว